คุณผู้ชมฮะวันนี้มีนักศึกษามาไกลเลยนะครับจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีมาดูงานที่ช่อง 5 ของเรานะครับพลโทชำนาญช้างศาสตร์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ททบให้การต้อนรับรองศาสตราจารย์ดร.คณิตานิจรันกุลพร้อมทั้งอาจารย์นักศึกษาจากคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลและการสื่อสารนะครับจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี โอกาสนี้นะครับเข้าชมแล้วก็ดูการถ่ายทำรายการ Talk Together นำเสนอข่าวสารด้านต่างๆอย่างเช่นด้านสังคมการเมือง และผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับผู้ประกอบการเพื่อให้ผู้เข้าชมเนี่ยได้ทราบถึงขั้นตอนกระบวนการวิธีการผลิตรายการแล้วก็การเผยแพร่ข่าวสารที่มีสาระนะครับจากนั้นก็เข้าชมห้องกิตติยศซึ่งได้ศึกษาถึงประวัติความเป็นมาของช่อง 5 ครับรวมถึงอุปกรณ์ในการออกอากาศรายการข่าวการถ่ายทำรายการและรางวัลต่างๆตลอดระยะเวลา 66 ปี และรับฟังบรรยายประวัติและภารกิจของช่อง 5 ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยนะครับสำหรับการศึกษาดูงานครั้งนี้นักศึกษาได้เห็นการปฏิบัติงานจริงในด้านสื่อสารมวลชนสอดคล้องกับการเรียนแล้วก็สามารถต่อยอดไปสู่การปฏิบัติงานในอนาคตได้นะครับโดยช่อง 5 ของเราก็เป็นสื่อที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารเที่ยงตรงและเป็นทีวีสาธารณะเพื่อความมั่นคงที่พร้อมให้ความรู้และสนับสนุนเพื่อให้เป็นประโยชน์ทางการศึกษาในด้านต่างๆครับ